สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน EPs55 ซึ่งนำเสนอการพิจารณาพระสมเด็จรายองค์ โดยใช้ภาพจากกล้อง 1000x นะครับ ซึ่งมีภาพสวยๆมาฝากตอนท้ายคลิปด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ท้วงติงเรื่องเสียงพูดที่เบาไปหน่อย ขอรับไปปรับปรุงนะครับ แต่รูปแบบการนำเสนออาจจะดูคล้ายๆกันทุก EP ก็ด้วยเหตุผลเพื่อให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่จะได้เข้าใจ บริบททั้งหมดด้วยนะครับ และเพื่อให้เป็นแง่มุมหลักเกณฑ์ในการพิจารณาพระสมเด็จแนวใหม่ ก็ขอท่านผู้ชมโปรดเข้าใจและอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ โปรดอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดแชร์ตอนท้ายคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระที่ผมจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไป นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราจะมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์อกร่องเกศทะลุซุ้ม หรือพิมพ์ลุงพุธ แต่บล็อกแม่พิมพ์ยังไม่คมชัด รวมถึงเนื้อพระหนักไปทางปูนขาว ผสมน้ำมันตั้งอิ้วจึงน่าจะเป็นพระยุคกลาง ซึ่งหลวงวิจารณ์จรนัยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแกะบล็อกแม่พิมพ์แล้ว การตัดขอบข้างเรียบร้อย มีแนวกรอบตัดปรากฏให้เห็น หลังเรียบเม็ดมวลสารมีให้ชมประปราย เรามาดูกันว่าการพิจารณาพระด้วยหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพของพระองค์นี้ ผลจะเป็นเช่นไร ลักษณะเด่นของพิมพ์ใหญ่อกร่องเกศทะลุซุ้ม มีดังนี้ 1. พระเกศเป็นกรวยฐานแคบ ปลายยาวแหลมทะลุซุ้ม 2. ใบหน้าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แก้มตอบคางแหลม 3. เห็นหูเป็นปุ่มรำไรทั้งสองข้าง บางองค์เห็นติ่งหูซ้ายยาว 4. ลำคอเรียวยาว 5. ห่มจีวรแบบคลุม ทำให้เห็นลำแขนตั้งแต่หัวไหล่ทั้งสองข้างมีขนาดใกล้เคียงกัน 6. ช่วงลำตัวเป็นตัววีท้องเป็นร่อง 7. มีเส้นชายจีวรคมชัด 8. เห็นปลายเท้าซ้าย ขนาดเข่าขวาและเข่าซ้ายมีขนาดใกล้เคียงกัน 9. ฐานชั้นบนและฐานชั้นกลาง เรียวเป็นเส้นโค้งหงายรับกัน 10. ส่วนบนของฐานทั้งสามชั้นโค้งหงายรับกับโค้งแนววางขา 11. ฐานชั้นล่างทึบตันมีรอยยุบเป็นร่องรางตื้นตามแนวยาว ปลายฐานด้านขวาคล้ายหัวมีดพร้า และตัดเอียงมากกว่าด้านซ้าย 12 กรอบซุ้มแก้วด้านขวาระดับศอกหักศอกโค้งเข้าด้านใน ลักษณะโดยทั่วไป บล็อกแม่พิมพ์กำลังพัฒนายังขาดความคมชัด ซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นพระยุคกลาง พระมีเนื้อละเอียดแก่ปูนขาววรรณะออกสีขาว มีน้ำมันตั้งอิ๋วซึมแพร่กระจายในเนื้อในของพระระดับตื้นและผิวนอกขององค์พระ ผิวแตกลายตื้นๆ ถูกชั้นแคนไซต์ไหลลงไปอุดซ่อมจนเชื่อมติดต่อกัน การกัดเซาะและทับถมของชั้นแคนไซต์เกิดขึ้นปานกลาง เกิดชั้นแคนไซต์ผสมน้ำมันตั้งอิ๋วทับถมเห็นเป็นเปลือกนอกสีน้ำตาล ปกคลุมพื้นผิวโดยทั่วไป บางพื้นที่หลุดล่อนเปิดให้เห็นเนื้อในพระสีขาวที่มีชั้นบางๆของแคนไซต์ปกคลุมอยู่ เม็ดมวลสารพระสมเด็จมีให้ชมประปราย โดยเฉพาะสีเขียวดินเหนียวจะมีมากเป็นพิเศษ การกัดกร่อนแคนไซต์บนผิวพระในที่สูงทำให้ผิวพระเปิด มีชั้นบางใสของแคนไซต์ที่เกิดใหม่ปกคลุมอยู่ สามารถมองลึกลงไปเห็นเนื้อปูนขาวละเอียด ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นเนื้อพระยุคกลาง มีร่องรอยน้ำมันตั้งอิ๋วซึมแทรกขึ้นสู่ผิวภายนอกของพระ ตามรอยแตกและรูพรุนของเนื้อพระเห็นเป็นหย่อมสีน้ำผึ้งโดยทั่วไป ปรากฏการกัดกร่อนบนที่สูง ทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นปานกลาง ในพื้นที่สูงเช่นองค์พระ ฐานพระและเส้นซุ้ม จะถูกกัดกร่อนเอาผิวแคนไซต์เดิมไหลออกไป คงเหลือชั้นบางใสของแคนไซต์ใหม่คลุมอยู่ มองเห็นสีขาวของเนื้อในพระได้ชัดเจน ส่วนในพื้นที่ต่ำ เช่นซอกแขน ร่องฐาน และพื้นฉากหลัง จะถูกสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่ไหลลงไปจากที่สูง ตามแรงโน้มถ่วง แห้งแข็งตัวเป็นชั้นแคนไซต์ทับถมเป็นเปลือกนอกปกคลุมอยู่ บางพื้นที่เปลือกนอกได้หลุดล่อนออกไป จึงมีสีออกขาวสว่าง เผยให้เห็นรอยแตกลายของพื้นผิวที่ชั้นแคนไซต์ได้อุดซ่อมร่องรอยจนเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคนไซต์แบบเกล็ดหรือลาเมลล่า ในพื้นที่ลาดชันหรือในหลุมรอยแตกต่างๆ เป็นผลึกที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน จึงเชื่อมกันไม่สนิท เกิดช่องว่างระหว่างผลึกจนดูเหมือนรูพรุนโดยทั่วไป ผลึกชนิดนี้จะถูกทำละลายด้วยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศ เป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลปรับเกลี่ยและแห้งแข็งตัวกลับเป็นแคลไซต์แบบผลึกทึบตันหรือ compact ต่อไป ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมและกาลเวลา ส่วนภาพนี้แสดงผลึกแคลไซต์แบบทึบตันหรือ compact เกิดจากชั้นแคลไซต์เดิมถูกกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศทำละลายหลอมรวมกันเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลเยิ้มอาบผิวบนก่อนที่จะแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นแคลไซต์ใหม่คลุมผิวไว้อีกครั้ง ผลึกชนิดนี้หากเกิดในพื้นที่สูงชันจะมีความบางใสมองทะลุได้ แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ราบจะเกิดการปรับเกลี่ยอุดเชื่อมช่องว่างรอยโหว่ในเนื้อผลึกเดิมจนดูราบเรียบ มีผิวเป็นมันสะท้อนแสงตามคุณสมบัติของผลึกแคลไซต์จึงดูเหมือนผิวเปียกแต่แห้ง ส่วนภาพนี้แสดงผลึกแคลไซต์แบบเส้นใยหรือ fibrous จะใช้เวลาในการก่อตัวในลักษณะ straw ที่เป็นท่อปลายเปิดมีเปลือกนอกเป็นแคลไซต์ภายในกลวงเป็นท่อสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะไหลไปตามท่อด้วยแรง capillary rise และแห้งเป็นผนังแคลไซต์ต่อยาวขึ้นอย่างช้าๆประมาณ1 ใน 10 มิลลิเมตรต่อปี ดังนั้นความยาวของเส้นใยจึงบ่งบอกถึงธรรมชาติความเก่าของกาลเวลาได้เป็นอย่างดี แต่ผลึกชนิดนี้ก็แตกหักชำรุดได้ง่ายและอาจจะถูกทำละลายด้วยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศกลายเป็นผลึกแบบแน่นตันหรือ compact ในโอกาสต่อไป ร่องรอยแนวการไหลเยิ้มในแต่ละรอบของการเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตและแห้งแข็งตัวกลับคืนเป็นแคลไซต์เห็นเป็นแนวลายเส้นในบริเวณพื้นที่ลาดชัน เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญที่บ่งบอกถึงจำนวนฤดูฝนที่ผ่านมาหรืออายุพระได้เป็นอย่างดีและเป็นหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่ควรต้องมีบนผิวพระสมเด็จแท้ทัน ภาพนี้แสดงความสวยงามของเม็ดมวลสารพระสมเด็จมีทั้งสีแดงอิฐสีเขียวดินเหนียวสีขาวสีน้ำตาลดำและสีดำปรากฏให้เห็นอย่างเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะมวลสารสีเขียวดินเหนียว มีให้ดูมากเป็นพิเศษ การเยิ้มขึ้นของน้ำมันตั้งอิ้วที่แทรกซึมเนื้อในพระระหว่างช่องว่างของกลุ่มก้อนปูนขาวที่แห้งแข็งตัวไม่พร้อมกัน ทำให้เนื้อพระเป็นสีน้ำผึ้งใสโปร่งแสงเห็นเป็นมิติความลึกตื้นดูสวยงามเป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จวัดระฆังและธรรมชาติความเก่าที่ต้องอาศัยกาลเวลาไม่สามารถลอกเลียนแบบได้การหลอมละลายของชั้นแคลไซต์เดิมกลายเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลปรับเกลี่ยเชื่อมอุดรอยแตกให้ยึดโยงเข้าหากัน ดังคำกล่าวที่ว่า พระสมเด็จวัดระฆังจะซ่อมตัวเองได้ก็ด้วยเหตุดังกล่าว ดังนั้นหากพบปรากฏการรอยแตกร้าวเก่ามีการประสานเชื่อมต่อกันได้ดีเพียงใดก็ย่อมแสดงว่าพระได้ผ่านกาลเวลามามากเช่นเดียวกัน เป็นอีกลักษณะของธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี คุณสมบัติโปร่งใสถึงโปร่งแสงของผลึกแคลไซต์ที่คลุมผิวนอกทำให้ผิวพระดูเหมือนผิวเปียกแต่แห้ง เป็นลักษณะผิวเช่นเดียวกันกับ flowstone ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในถ้ำหินปูน เป็นผลึกของแคลไซต์แบบแน่นตันหรือ compact ที่เกิดจากการเยิ้มรวมกับน้ำมันตั้งอิ้วไหลปรับเกลี่ยในบริเวณพื้นที่เดิมและใกล้เคียง ยิ่งทับถมสลับซับซ้อนหลายชั้นเพียงใด ก็แสดงถึงอายุพระก็มากตามไปด้วย เป็นอีกลักษณะของธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี เมื่อพิจารณาข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดประกอบกัน สรุปได้ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนพระองค์นี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพ ที่เป็นไปโดยธรรมชาติทุกประการ มีเม็ดมวลสารพระสมเด็จครบถ้วน และมีหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่ทำเลียนแบบไม่ได้ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคกลาง และปรากฏการณ์ธรรมชาติความเก่าเหล่านี้ สามารถนำไปเป็นหลักการแนวทางในการพิจารณาความเป็นพระแท้ของพระสมเด็จวัดระฆังได้เป็นอย่างดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EPs 55 ไว้พบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ